ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Kingdom Hearts ครับ ในเนื้อเรื่องก่อนหน้านี้ เยนซิดส่งโซละและลิคุไปสอบ Mark of Mastery เพื่อดูว่าพวกเขาเหมาะสมกับตำแหน่ง Keyblade Master มากแค่ไหนแล้ว แต่นั่นกลับเข้าทางกลุ่ม Organization 13 ถึงแม้ลิคุจะขัดขวางแผนการยึดร่างโซละของเซฮานอสได้สำเร็จ แต่เขาก็ยังไม่ตื่นจากความฝัน ทำให้ลิคุต้องตามเข้าไปปลุกในจิตใจของโซละ เขาเลยได้เจอกับล็อกซัส เวนตัส ชิออน รวมถึงแอนเซมเดอะไวส์ที่ฝากข้อมูลส่วนหนึ่งไว้ในจิตใจของโซละด้วย หลังจากนั้นลิคุก็ปลุกโซละกลับมาได้สำเร็จ เพราะโซละทำพลาดจนเกือบโดนเซฮานอสยึดร่างทำให้เขาสอบตก ส่วนลิคุที่ช่วยโซละกลับมาได้สอบผ่าน กลายเป็น Keyblade Master คนใหม่ แล้วมาสเตอร์เยนซิดก็ให้ลิคุไปพาไคลิมาที่มิสเ e เรียสทาวเวอร์ มาสเตอร์เยนซิดอธิบายว่าเพื่อจะเอาชนะเซฮานอสพวกเขาจำเป็นต้องหากำลังคนเพิ่ม การสอบที่เพิ่งผ่านไปคือการทดสอบว่าโซลาจะทำภารกิจนี้ได้หรือเปล่า แต่เขาดันสอบตก และเกือบจะถูกเซฮานอสครอบงำ ซึ่งนั่นก็ทำให้โซลาเสียพลังบางส่วนไปด้วย โซลาเลยต้องฟื้นพลังของตัวเองกลับมาให้ได้ก่อน โดยเฉพาะพลัง Power of Waking ที่จะช่วยหัวใจที่หลับไหลอยู่ได้ เหมือนกับที่ลิคุช่วยโซลาก่อนหน้านี้ เป็นพลังที่จำเป็นต้องมีหากต้องการจะหาคนเพิ่ม เยนซิดเลยบอกให้โซลาไปขอคำแนะนำจากคนที่เคยเสียพลังไป และฟื้นพลังกลับมาได้สำเร็จทำให้พวกเขาออกเดินทาง แต่มาสเตอร์เยนซิดดันไม่ได้บอกว่าตกลงเขาต้องไปหาใครกันแน่ โซลาเลยไม่รู้ว่าจะขับยานไปทางไหนเหมือนกัน แต่กูฟี่คิดขึ้นมาได้ว่าก่อนจะไปทำภารกิจสำคัญ มาสเตอร์เยนซิดมักจะพูดตลอดเลยว่าให้หัวใจเป็นดั่งกุญแจนำทาง โซลาเลยใช้ Keyblade เปิดประตูไปตามหัวใจ ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขามาถึงโลกของเฮอร์คิวลิสนั่นเอง แต่ตอนที่มาถึงพวกเขากลับอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ มองไปทางไหนก็ไม่เห็นคอลอสเซียม โซลาเลยพาทุกคนเดินขึ้นเขาไป แต่พอขึ้นมาพวกเขากลับได้เจอกับเฮดีสที่แวะมาดูว่าใครเสียงดังซะแทน พอเจอหน้ากันทั้งสองฝั่งก็เซ็งพอๆกัน ซึ่งก็เหมือนทุกครั้งครับ เฮดีสมีแผนร้ายครั้งใหม่สำหรับการยึดครองจักรวาล แต่มันยังไม่ถึงเวลา เขาเลยใช้พลังของไททันพัดกลุ่มของโซลาไปที่อื่นก่อนทำให้พวกเขาลอยมาจนถึงคอลอสเซียม โชคดีที่เฮอร์คิวลิสรับพวกเขาไว้ได้ทัน โซลาเลยบอกว่าเฮดิสเหมือนจะมีแผนอะไรอีกแล้ว และถามว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เฮอร์คิวลิสเสียกำลังใจ เขาทำยังไงถึงได้พลังกลับมา แต่เขาจำได้แค่ตอนนั้นเมกกำลังตกอยู่ในอันตราย ในใจเขาไม่เหลืออะไรเลย นอกจากการช่วยเธอให้ได้ เขาก็ไม่รู้ว่าจะสอนเรื่องนี้ยังไงเหมือนกัน โซลาเลยยังไม่ได้คำตอบที่ต้องการ หลังจากกลุ่มของโซละช่วยเฮอร์คิวลิสสู้กับฮาร์ทเลสและปกป้องชาวเมืองได้สักพักเมเลฟิเซนส์กับพีทก็ปรากฏตัวเพิ่มมาอีกแต่เธอไม่ใช่คนที่ทำให้ฮาร์ทเลสโจมตีที่นี่ส่วนพีทก็ดูออกว่าตอนนี้โซละอ่อนแอกว่าปกติเขาเลยแนะนำให้มาเลฟิเซนส์กำจัดโซลาซะแต่เธอก็ปฏิเสธเพราะไม่ได้มาที่นี่เพื่อสู้กับใครเธอมีเรื่องสำคัญกว่าต้องทำซึ่งก่อนจะจากไปพีทก็หลุดปากว่าพวกเขาต้องตามหากล่องสีดำให้เจอ และกลุ่มของโซลาก็ไปช่วยประชาชนต่อแต่ซิกบาก็โผล่มาอีกเขาบอกว่าการเสียสละตัวเองเพื่อคนอื่นเป็นเรื่องไร้สาระ อย่างเฮอร์คิวลิสเขาก็แค่โดดเข้าไปช่วยเมกพอรู้ว่าโซลาจะมาช่วยเขาอีกทีและจริงอยู่ที่หัวใจที่เชื่อมถึงกันมีพลังที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าพลังถูกรวมไว้ที่เดียวกันมากเกินไปหัวใจบางดวงอาจถูกทำลายได้ ถึงอย่างนั้นโซลาก็ยังควรตามหาพลังเชื่อมหัวใจของเขาเข้ากับคนอื่นๆอย่างที่เคยทำมาตลอด พอพูดจบแล้วซิกบาก็จากไป ไม่รู้ว่าหัวใจของใครที่อาจถูกทำลายกันแน่แต่ซิกบาเป็นศัตรูเฮอร์คิวลิสเลยคิดว่าเขาคงแค่อยากปั่นหัวโซลาเล่นเฉยๆหลังจากที่ประชาชนปลอดภัยกลุ่มของโซลาก็มุ่งหน้าขึ้นภูเขาเพื่อขัดขวางแผนอะไรก็ตามของเฮดีสแต่สถานการณ์กลับแย่ลงเรื่อยๆ เฮอร์คิวลิสเลยขอมุ่งหน้าไปช่วยครอบครัวของเขาที่เป็นเทพก่อนทำให้โซลาได้รู้เป็นครั้งแรกว่าเฮอร์คิวลิสมีสายเลือดเทพแต่ก็ยังตามไปช่วยอยู่ดี หลังจากเอาชนะไททันของเฮดีสได้พวกเขาก็มาถึงโอลิมปัสและต้องร่วมมือกับเฮอร์คิวลิสสู้กับไททันอีก3ตัวเพื่อช่วยซูสและกำจัดเฮดีสได้จริงๆสักที ถึงแม้จะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่าต้องทำยังไงถึงจะได้พลังกลับมาแต่โซลาก็เข้าใจมากขึ้นว่าการต่อสู้ด้วยหัวใจทั้งหมดมันเป็นยังไงขณะเดียวกันมาเลฟิเซนส์กับพีทก็ยังตามหากล่องสีดำอยู่ไม่ไกลจนในที่สุดพวกเขาก็เจอบางอย่างแต่มันไม่ใช่กล่องที่เธอตามหาอยู่พวกเขาเลยทิ้งมันไปแล้วออกเดินทางกันต่อ ระหว่างที่โซลาหาวิธีฟื้นพลังให้ตัวเองลิคุที่ตอนนี้กลายเป็น Keyblade Master ก็เดินทางกับมิกกี้เพื่อหาพันธมิตรมาเพิ่มจนมาถึง Dark World ลิคุเติบโตขึ้นจากครั้งแรกที่เขามาที่นี่มากถึงแม้ในใจของเขาจะยังมีความมืดอยู่แต่ลิคุควบคุมมันได้ไม่มีความกลัวหรือความลังเลอีกแล้ว ซึ่งมิกกี้บอกว่านั่นน่าจะเพราะลิคุมีความอยากปกป้องใครบางคนมากจนมันกลบความรู้สึกอื่นๆไปพอได้ยินแบบนั้นลิคุก็นึกถึงครั้งแรกที่เขาได้จับคีย์เบลดของเทล่าตอนนั้นเขาก็สัญญาว่าจะปกป้องคนสำคัญให้ได้เหมือนกัน หลังจากนั้นพวกเขาก็ตามหาอาควากันต่อจนมาถึงชายหาดแต่แทนที่อาควาจะอยู่ที่นั่นพวกเขากลับได้เจอกับฮาร์ทเลสจำนวนมากพวกมันแข็งแกร่งกว่าปกติการต่อสู้ทำให้คีย์เบลดของลิคุหักเมื่อเสียอาวุธไปจะทำอะไรต่อก็คงไม่ได้มิกกี้เลยตั้งใจจะกลับไปหามาสเตอร์เยนซิสซึ่งลิคุก็ไม่อยากทิ้งอาควาเอาไว้ในสถานที่แบบนี้แต่มิกกี้ก็บอกว่าอาควาแข็งแกร่งเหมือนกับโซละไม่ว่าจะเจอความมืดมากมายแค่ไหนเธอก็จะผ่านมันไปได้ลิคุเลยเอาคีย์เบลดที่หักแล้วทิ้งไว้ที่นั่นแล้วเดินทางกลับไปกับมิกกี้
Huh?
Can't use this Keyblade anymore. Might as well leave it here. For the other me.
What?
ด้านโซล่าก็กลับมาที่ Mysterious Tower เหมือนกัน ถึงจะเข้าใจอะไรมากขึ้น แต่โซล่าก็ยังไม่มีพลัง Power of Waking อยู่ดี และได้เจอกับกลุ่มของลิคุที่เพิ่งกลับมา ทั้งสองกลุ่มต่างก็ทำภารกิจของตัวเองไม่สำเร็จ โซล่าไม่ได้พลังคืน ลิคุก็หาอควาไม่เจอ ร่องรอยของเธอหายไปที่ชายหาด ตามต่อไม่ได้ ลิคุอธิบายว่าครั้งก่อนที่เขาเข้าไปที่ชายหาดได้ เป็นเพราะเขาตามโซล่าเข้าไป บางทีใครสักคนที่สนิทกับอควาอาจหาเธอเจอได้เหมือนกัน ซึ่งพอคิดๆดูแล้วคนที่น่าจะทำได้ก็มีแค่เวนตัส แต่เขาถูกซ่อนตัวเอาไว้ และมีแค่อควาคนเดียวที่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ส่วนเทล่าก็หายสาบสูญไป และคนสุดท้ายที่ได้เจอกับเขาก็คืออควาอีกเหมือนกัน เพราะงั้นพวกเขาต้องหาตัวอควาให้เจอก่อน ถึงจะตามหาอีก2คนได้ต่างหาก มาสเตอร์เยนซิสเลยสั่งให้โซล่าหาทางฟื้นพลังต่อ ส่วนลิคูกับมิกกี้จะเดินทางไปโลกต่างๆ เพื่อดูว่ามีใครเคยเจอกับอควาและสนิทกับเธอบ้าง แต่ก่อนจะไปต่อการต่อสู้กับฮาร์ดเลสครั้งก่อนทำให้คีเบดของมิกกี้เสียหาย ส่วนของลิคูก็หักไปเลย เยนซิสเลยให้ทั้งคู่แวะไปหาไคลีกับแอ็กเซลที่กำลังฝึกกับเมอร์ลินก่อน และยังฝากพวกเขาเอาเสื้อคลุมสำหรับป้องกันความมืดไปส่งให้อีกด้วย โซลาเองก็ได้ชุดใหม่เหมือนกัน นอกจากนี้เขายังได้ของขวัญบางอย่างจากชิปกับเดล และเครื่องรางฮาร์ดไบเดอร์จากเยนซิส หลังจากนั้นทุกคนก็แยกย้ายไปทำภารกิจของตัวเอง
May your heart be your guiding key.
See?
ระหว่างที่โซละไม่รู้จะไปที่ไหนต่อดีก็มีเสียงบางอย่างดังขึ้นมา ของขวัญจากชิปกับเดลก็คือโทรศัพท์มือถือกัมมี่โฟนนั่นเองทำให้จากนี้พวกเขาจะติดต่อกันได้ง่ายขึ้น ตอนที่ลิคุเข้าไปช่วยโซละในจิตใจของเขาลิคุได้ข้อมูลของเอนเซมเดอะไวส์ออกมาด้วย และตอนนี้พวกเขากำลังถอดรหัสมันอยู่ ซึ่งคนที่ทำหน้าที่นี้ก็คืออีเอนโซสมาชิก Organization 13 ที่กลับมาเป็นคนปกติแล้วเหมือนแอ็กเซลเท่าที่สามารถถอดรหัสได้ตอนนี้คือหัวใจของโซละไม่ใช่ของโซละแค่คนเดียว ซึ่งโซละเองก็รู้ตัวมาสักพักแล้วว่าในหัวใจเขาน่าจะมีของคนอื่นอยู่ เดาว่าน่าจะเป็นล็อกซัส เหมือนกับที่ในหัวใจของไคลิมีนามิเน่อยู่ ในเมื่อตอนนี้ลิคุกำลังตามหาหัวใจของอาควา โซละเองก็จะตามหาหัวใจของล็อกซัสเหมือนกัน ทำให้โลกต่อไปที่โซละเลือกก็คือทไวไลท์ทาวเวอร์บ้านของล็อกซัส เรื่องกล่องดำที่พีทพูดถึงยังดูกวนใจกูฟี่ เขาคิดว่าน่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกมาสเตอร์เยนซิสแต่โซลาคิดว่าแค่พีทกับมาเลฟิเซนส์พวกเขาน่าจะจัดการเองได้ และคนอื่นๆก็มีเรื่องยุ่งกันมากพออยู่แล้ว โซลาคิดถึงเมืองนี้มากกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งที่เขาก็จากไปได้ไม่นาน ความรู้สึกของเขาน่าจะเกิดจากความคิดถึงของล็อกซัสมากกว่า แปลว่าพวกเขาน่าจะคิดถูกแล้วที่กลับมาที่นี่ แต่อยู่ๆโซลาก็ได้ยินเสียงใครบางคนในหัวของเขา ไม่รู้ว่าเป็นใคร และได้เจอกับกลุ่มของเฮเนอร์ที่วิ่งหนี Heartless ฝูงใหญ่มา แต่โซลาก็เอาชนะพวกมันได้ โซลาดีใจมากที่ได้เจอกับทุกคนอีกครั้งทำให้เฮเนอร์งง เพราะครั้งก่อนที่เจอกันก็ยังไม่นานเท่าไหร่ โซลาเลยบอกว่าเขามาเพื่อตามหาล็อกซัส ถึงกลุ่มของเฮเนอร์จะจำล็อกซัสไม่ได้ แต่ก็รู้สึกคุ้นๆกับชื่อนี้ โซลาเลยพยายามอธิบายให้ฟังว่าตัวพวกเขาในอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเป็นเพื่อนกับล็อกซัสมาก่อน พวกเฮเนอร์เลยจะถามหาล็อกซัสรอบๆเมืองให้ ส่วนโซลาก็ใช้มือถือถ่ายรูปทุกคนเก็บไว้เป็นที่ระลึก ก่อนจะตรงไปแมนชั่นผีสิงในรูป และได้ช่วยหนูแรตตาทูอี้ระหว่างทาง ตอนที่มาถึงแมนชั่น กลุ่มของเฮเนอร์ก็ตามมาทันพอดี ในเมืองไม่มีใครจำล็อกซัสได้เลย แมนชั่นนี้จึงเป็นเบาะแสสุดท้ายที่มี หลังจากหาคำใบ้ password เจอ พวกเขาก็ล็อกอินเข้าคอมพิวเตอร์ในคฤหาสน์ได้สำเร็จ แต่พวกเขากลับเข้าไปในทไวไลท์ทาวน์เสมือนไม่ได้ เพราะมีระบบป้องกันเอาไว้อยู่ แต่อีเอนโซก็โทรเข้ามา พอพวกเขาพยายามใช้คอมพิวเตอร์ของแอนเซมในแมนชั่น มันก็ขึ้นเตือนที่คอมพิวเตอร์ของอีเอนโซด้วยเหมือนกัน ซึ่งเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าไปได้ยังไง แต่ก็บอกให้เพนส์ที่พอจะรู้เรื่องคอมพิวเตอร์อยู่บ้าง เชื่อมคอมพิวเตอร์2เครื่องเข้าด้วยกัน อีเอนโซเชื่อว่าแอนเซมน่าจะเก็บข้อมูลของล็อกซัสเอาไว้ในทไวไลท์ทาวน์เสมือน มันน่าจะช่วยให้การถอดรหัสของเขาง่ายขึ้น และยังถือโอกาสวิเคราะห์ทไวไลท์ทาวน์เสมือนไปพร้อมๆกันด้วย แต่ก่อนที่จะไปต่ออีเอนโซก็มีข่าวร้ายจะบอก นั่นคือเว็กเซนหรืออีเวนสมาชิก Organization 13 เขากลับมาเป็นคนปกติแล้ว แต่ยังไม่ได้สติ แล้วหลังจากที่ Excel ออกไป เว็กเซนก็หายไปไหนก็ไม่รู้ เป็นไปได้ว่าถึงจะกลับมาเป็นคนปกติแล้ว เขาก็ยังเลือกอยู่ฝั่งเซฮานอสเหมือนเดิม หลังจากนั้นโซละก็ออกมาจากแมนชั่น แต่ก็เจอแอนเซมกับเซมนัสรออยู่ข้างนอก พวกเขาบอกว่าโซละไม่มีทางหาล็อกซัสเจอ เพราะล็อกซัสเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ตั้งแต่ต้น คำถามคือตอนนี้หัวใจของล็อกซัสอยู่กับโซละ ถ้าหากล็อกซัสกลับมามีตัวตนพร้อมโซละได้อีกครั้ง แล้วหัวใจของล็อกซัสจะไปอยู่ที่ไหน เพราะร่างของโนบอดี้มีหัวใจไม่ได้ โซละเลยตั้งใจจะให้หัวใจของล็อกซัสถูกเก็บเอาไว้ในทไวไลท์ทาวน์เสมือน แต่มองๆไปกูฟี่ก็เอะใจ เพราะจะว่าไปแอนเซมกับเซมนัสก็เป็นสิ่งที่แยกออกมาจากเซฮานอสเหมือนกัน แต่พวกเขาก็มีตัวตนพร้อมๆกันได้ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าสองคนนี้ทำได้โซล่ากับล็อกซัสก็น่าจะทำได้เหมือนกัน แต่เซมนัสบอกว่าทางเดียวที่จะแยกโซล่ากับล็อกซัสที่เป็นโนบอดี้ออกจากกันได้ คือต้องให้โซล่ายอมกลับไปเป็น Heartless หลังจากนั้นแอนเซมกับเซมนัสก็จากไป โซล่าไม่รู้ว่าสองคนนั้นต้องการอะไร แต่เฮอร์คิวลิสบอกว่าต้องใช้หัวใจทั้งหมดที่มี โซล่าก็จะทุ่มทุกอย่างที่มีเพื่อช่วยล็อกซัสกลับมาให้ได้เหมือนกัน แล้วเขาก็กลับเข้าไปในเมืองทำให้ได้เจอกับลุงสกูชของโดนัลที่มาเปิดร้านอาหารที่นี่ ซึ่งพ่อครัวของเขาก็คือหนูแรตตาทูอี้ในหมวกของเขานั่นเอง โซล่าเลยได้ขนมมากินฟรี และบอกลากลุ่มของเฮเนอร์ก่อนจะเดินทางต่อ โดยมีแอนเซมกับเซมนัสแอบมองอยู่ พวกเขาตั้งใจบอกใบ้โซล่าเพราะถ้าไม่ช่วยเขาอาจไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ ถ้าโซละพาล็อกซัสกลับมาได้ พวกเขาก็เป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์ด้วย และถ้าโซละออกนอกลู่นอกทางจนผิดแผน พวกเขาก็ตั้งใจจะฆ่าโซละทิ้งซะ สุดท้ายก็ขอฝากด้วยกับสปอนเซอร์ ggkeystore.com ผู้ให้บริการทั้งเกมและ Wallet มากมาย อย่าลืมแวะไปหนุนกันครับ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิป แล้วไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ